ตรงนี้มีแท็กซี่เยอะเหมือนกันนะรถว่างๆทั้งนั้นเลย วันนี้ได้กี่ร้อยแล้วครับวันนี้ได้กี่เที่ยวแล้ว
โอ้ยขาดทุนเลยเนี่ย
ขาดทุนเหรอ
การเหลือตังค์อยู่หกสิบบาท
อ่าสู้สู้สู้พี่นะดูแลสุขภาพครับ สวัสดีครับผมหน่องรอดพิทักษ์ครับพบกับเซียนพระหน้าตาดี Channel นะครับทาง YouTube นะครับวันนี้เป็นงานบุญนะครับในเรื่องของการแบ่งปันอาหารให้กับพี่ๆน้องๆนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับวันนี้เราก็มีอาหารกล่องนะครับปรุงสุกก็จะมีหมูกระเทียมแล้วก็มีข้าวผัดเออโทษทีฮะเป็นกะเพราครับแล้วก็ไข่ดาวนะฮะทั้งหมดหนึ่งร้อยกล่องนะครับบวกกับแมสนะครับอีกเอ่อห้าสิบชุดนะครับเราจะแพ็คอย่างนี้นะครับหนึ่งชุดก็จะมีข้าวสองกล่องแล้วก็แมสหนึ่งห่อนะครับมอบกับให้กับพี่ๆที่ขับรถแท็กซี่นะครับทำไมถึงเลือกพี่ๆแท็กซี่ก็เพราะว่าทุกคนก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดนะครับเพียงแต่ว่าผมก็มองว่าพี่แท็กซี่นี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าจะให้ความช่วยเหลือนะครับเพราะว่าหนึ่งชุดนะครับอาจจะแทนความอิ่มได้หนึ่งมื้อนะครับแต่ก็หวังว่าจะทำให้พี่เขามีความสุขนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับว่าเราจะไปแจกที่ไหนกันบ้างครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับในละแวกนี้ก็จะมีพี่แท็กซี่เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับจะมีจอดทั้งใต้สะพานพักผ่อนแล้วก็มีเดี๋ยวเราจะวิ่งไปที่ตรง สายใต้ใหม่นะ ตรงหน้า เอส ซี Plaza ก็จะมีพี่แท็กซี่เยอะแยะมากมายผมเชื่อว่า พี่ๆแท็กซี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ได้รับผลกระทบเยอะเหมือนกันนะฮะโรงเรียนก็ปิด ห้างสรรพสินค้าก็ปิดร้านอาหารก็ไม่ให้นั่งกินในร้านเทคผับก็ปิด นะผมเชื่อว่า ก็อาชีพแท็กซี่เนี่ยก็หวังกับการมีรายได้ตรงนี้แหละนะครับ เราเจอข้างทางเนี่ยเราก็จอดแล้วแล้วเราก็เอาของไปให้เขาได้เลย ทานข้าวครับทานข้าว พี่ครับทานข้าวครับ เชิญครับหยิบเลยฮะ เออนี่ฮะแล้วก็หยิบแมสหนึ่งอันฮะโอเค เคาะเคาะได้ไหมครับเนี่ย
น่าจะได้อยู่
พี่ครับทานข้าวครับทานข้าว เชิญครับ ขอโทษทีครับรบกวนเวลานอนอ่ะหยิบเลยครับครับโอเคแมสด้วยครับแมสด้วย แมสหนึ่งห่อครับ พี่ครับทานข้าวครับ ครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะแมสหนึ่งห่อครับพี่ แมสหนึ่งห่อ
ขอบคุณครับ
ครับผม พี่ทานข้าวครับทานข้าวทานข้าวครับทานข้าวครับวันนี้วิ่งได้เยอะไหม ไม่ได้เลยเหรอโอ้โหอ่ะนี่ครับแมสหนึ่งอันครับผม เอ่อตอนนี้เราขับมาที่ เอส ซี Plaza ตรงสายใต้ใหม่นะครับ ปกติแถวๆเนี้ยข้างหน้าซ้ายมือเนี่ยจะมีแท็กซี่จอดรอผู้โดยสารเยอะแยะมากมายเลย แต่เนื่องจากตอนนี้การเดินรถข้ามระหว่างจังหวัดเนี่ยหยุด นะพี่แท็กซี่ก็หายไปหมดเลยนะครับเป้าหมายในการมาแจกข้าวเราตรงนี้ก็เลย กลายเป็นหมันไปเลยนะครับ เเห็นความเดือดร้อนของเขาไหมฮะ ไม่มีผู้โดยสาร เขาก็แย่เหมือนกันนะเพราะรายได้มาจากการที่เขาต้องรับส่งผู้โดยสารนะครับ เดี๋ยวเราขับรถ หาแท็กซี่ต่อไปนะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปตรง ถนนกาญจนานะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับไปทางถนนกาญจนา ดูซิว่าจะมีพี่พี่แท็กซี่วิ่งรถหาผู้โดยสารอยู่ไหมนะครับ เนื่องจากว่าแท็กซี่มีน้อยนะครับใช้การการโบกแท็กซี่เอานะครับ ใครจอดแล้วเราก็จะให้ให้แท็กซี่คันนั้น ครับ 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 ครับผมผมดูแลสุขภาพด้วยพี่ครับครับ อาทานนะครับ ครับ ครับ ทานข้าวให้อร่อยพี่ครับทานข้าวอร่อยนะครับครับ ครับผมครับผมโชคดีนะครับ ทานข้าวให้อร่อยนะครับครับดูแลสุขภาพนะครับครับ ทานข้าวครับพี่ ครับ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 ดูแลสุขภาพด้วยครับครับ ทานข้าวครับพี่ ครับผม ทานข้าวครับพี่ ครับครับดูแลสุขภาพด้วยครับครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับพี่ ครับครับครับ ตอนนี้ก็แจกไปเยอะแล้วครับได้หลายชุดแล้วตรงนี้มีแท็กซี่เยอะเหมือนกันนะ รถว่างๆทั้งนั้นเลย วันนี้ได้กี่ร้อยแล้วครับวันนี้ได้กี่เที่ยวแล้ว
โอ้ยขาดทุนเลยเนี่ย
ขาดทุนเหรอ
การเหลือตังค์หกสิบบาท
อ่าสู้สู้สู้พี่นะดูแลสุขภาพครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่ ครับเอ้าอันนู้นไปซะแล้ว ก็เอ่อเมื่อกี้เราวนมาที่ตรงถนนกาญจนาภิเษกนะครับหลังจากที่พลาดหวังจากตรง เอส ซี Plaza นะก็มาประสบความสำเร็จตรงที่ถนนกาญจนาภิเษกตรงหัวถนนนี่แหละแท็กซี่ก็เยอะมากนะครับแต่ทีนี้ว่าพอเราแจกแท็กซี่เนี่ยคนที่ผ่านไปผ่านมาเป็นพี่ๆไรเดอร์ก็ดีหรือคนที่ขี่จักรยานเพิ่งจะซื้ออาหารเพื่อจะเตรียมไปปรุงที่ที่ห้องพักที่พักอาศัยก็เราเห็นเราก็แบ่งปันกันนะครับแบ่งปันกันหมดให้ให้ทั่วถึงนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับในวันนี้เดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งนะครับก็เมื่อกี้เราเราผ่านมาแล้วล่ะแต่ว่าอยู่คนละฟากถนนเราก็เลยไม่ได้กลับรถข้ามไปเดี๋ยวเราจะวนกลับไปหาพี่พี่แท็กซี่นะครับ ครับ แล้วก็มาถึงชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายของวันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะดูว่า จะใครจะเป็นคนที่ได้อิ่มในมื้อนี้นะครับ อันนี้เป็นชุดสุดท้ายนะครับให้กับพี่แท็กซี่หมายเลขห้าหกศูนย์ห้านะครับ ทานข้าวครับพี่ ครับครับครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับครับ ครับ วันนี้ภารกิจในเรื่องของการแจกอาหารนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยกล่องก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับผมเองในนามกลุ่มลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะนะครับขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่สละทุนทรัพย์ขอขอบคุณบริษัทมหาสมุทรค้าข้าวนะครับที่มอบข้าวสารมาให้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณน้องแอมน้องเอี่ยมแห่งบ้านแพ้วนะครับที่มอบวัตถุดิบนะครับเป็นไก่เป็นหมูนะครับเป็นหมูสับหมูชิ้นแล้วก็เป็นลูกชิ้นนะครับมาให้ในวันนี้นะครับและที่สำคัญคือขอขอบคุณคุณโจด้วยนะครับที่มอบแมสมานะครับคุณโจนะครับมอบแมสมาให้ในวันนี้นะครับแล้วก็งานใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผมคนเดียวไม่สามารถทำให้มันบรรลุไปได้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่สละทุนทรัพย์คนละเล็กคนละน้อยมอบให้ในการกุศลครั้งนี้นะครับและเดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปทำบุญที่ไหนก็ติดตามในครั้งต่อๆไปนะครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ ขอทุกท่านปลอดภัยจากโควิดนะครับ